กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนี่ เมื่อกี้นี่เปิดตัวท็อปแล้วรู้สึกว่าไฟจะแรงมาก
ถึงขนาด
เน็ตประเทศไทยล่มไปเลยเมื่อกี้นี้มาเวท
เน็ต
เอาล่ะใครที่ดู Live ของเราอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยเรา
อืม
สัญญาณอาจจะล่มไปนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เรากลับมาสู่โหมดของการอธิบายว่า MyWhey คืออะไรบอกก่อนนิดหนึ่งว่าตั้งแต่เราคุยกันเนาะเมื่อประมาณปีที่แล้วอะโอ้โหคือแบบเราเจอกันเล่าให้ฟังซิว่าครั้งแรกเลยที่มันต้องมีการเปลี่ยนหุ่นอะมันยังไงนะ
พี่รู้ว่าทำไมถึงทำเครื่องดื่มตัวนี้
อืม
เพราะว่า จริงๆเกิดจากพี่เลยนะ
เออ
เพราะว่าจำได้ไหมปีที่แล้วที่ผมออกรายการ sixty Day
เออ
ที่ผมต้องแบบลดน้ำหนักสิบกิโลมั้งประมาณสิบกิโลมั้งภายในสองเดือนอ่ะ
เออ
กูจะตายอยู่แล้วนึกออกว่าหรือว่าไอไอเกิดเหตุครั้งนั้นมันทำให้ผมแบบปรับเปลี่ยนตัวเองเยอะมากนะคือปกติผมเป็นคนชอบกินกลางคืนไง
เออเออ อืม อืม
แล้วแบบ คือเราเวลาเราตอนกลางคืนอ่ะเราแบบไม่ไหวอ่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วแบบเฮ้ย แบบ หิวว่ะพี่
อืมเปิดตู้เย็นใช่ไหม
เปิดตู้เย็นปุ๊บ
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ใช่
เออ
แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้มันมีมันมีตัวช่วยหนึ่งก็คือโค้ชพี่บอกว่าให้กินเวย์ตอนถ้าหิวก็กินเวย์
อืม เออ
ไอ้เวย์ช่วยตอบตอบสนองตอนกลางคืนไง
เออ
คือแบบเฮ้ยหิวปุ๊บกินตอนคืนปุ๊บได้
อืม
คือถ้าไม่กินนี่คือแบบนอนไม่หลับคืนใจสั่นแบบโอ้ย
เออ
หมูแบบไก่เนื้ออะไรเงี้ยเออ
แต่ปัญหาวันนั้นที่ติดกับเครื่องดื่มเวย์โปรตีนคือ
เออ แม่งไม่อร่อยเลย
แม่งไม่อร่อยเลย
ใช่ คือพยายามบอกเขาว่ามียี่ห้อไหนนะที่อร่อยบ้างไหมพยายามไปซื้อพยายามแบบ
เออ
ให้เลขาแบบว่านำเข้าจากอเมริกาอะไรเงี้ย
แม่งไม่แม่งไม่อร่อยขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตั้งแต่
มันก็เหมือนเดิม เออ
สามสี่ ปีเล่นเวทเนี่ยวู้ดดี้ก็กินโปรตีน ตีนมาตลอดหลังจากเล่นเสร็จกินเพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างซ่อมกล้ามเนื้อ
เออ
พอเรามีกล้ามเนื้อปุ๊บแล้วเนี่ยไขมัน ไป fat จะ loss แต่คนเข้าใจผิดไงว่ากินเวย์แล้วมันพองแล้วมันบวมไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่กินปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อและไขมันจะหาย ผมกินทุกยี่ห้อบินไปทั่วโลกกินชิมมาหมด
แล้วเป็นไง
แดกไม่ได้คือปัญหาคือกินไม่ได้แล้วก็รู้สึกฝืนมันต้องฝืนในการกินเวย์ก็เลยมาเจอกับท็อปอีกวันหนึ่งแล้วบอกว่าท็อปเฮ้ยเรามาสร้างปรากฏการณ์ดีกว่า
ใช่
เรามาเรามาหานวัตกรรมดีกว่าคือเวย์ที่มีอะไรที่คนอื่นไม่มีสอง รสชาติต้องโคตรอร่อย
ใช่
ทีมเถ้าแก่น้อยใช้เวลาเกือบปีเลยนะครับเล่าให้ฟังซิว่าทีมข้างหลังผมให้กับทีมหน่อยฮะนี่นี่
อันนี้ เดี๋ยว
ทีมวิจัยของเรา นี่แค่เสี้ยวเดียวสองคนนั้นไม่เกี่ยวอ่านี่แค่เสี้ยวเดียวนะฮะ เขาวิจัยกันเป็นข้ามคือไอเป็นปีเลยนี่ฮะ
อันนี้ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วน้ำตาจะไหลวะพี่
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือแบบกว่าจะทำรสชาติให้อร่อยขนาดนี้ได้
เออ
คือเป็นโจทย์แรกผมเหมือนกันเพราะว่าผมคิดว่าเวย์แม่งรสชาติแบบ มันกินยากอะแล้วมันก็ไม่อร่อย
เออ อ่า
ทำไมไม่มีเวย์ที่แบบตอบโจทย์คนไทยรสชาติอร่อยกินแล้วเหมือนแบบ เหมือนเดินเข้าร้านขนมหวานอะ
อ่า
แต่ว่าไม่ได้อ้วน
อืม
อ่าสรุปก็คือพยายามทำรสชาติอยู่แต่ว่ามันไม่ง่ายไงเพราะเวของของดีทำให้อร่อยมันยากนะ
อืม เออ
แล้วพยายามทำของดีให้อร่อยแบบพี่คิดดูดิน้ำตาจะไหลกว่ากว่าพี่วูดดี้จะ say yes บอกว่าเฮ้ยท็อปอร่อยสาดเลยว่ะอร่อยมากเลยอย่างเงี้ย
เออ คือเขาส่ง sample มาให้เราตลอดเวลาส่งมาพี่บอดอรสชาติโอเคยัง
อ่า อ่า
เฮ้ยไม่โอเคว่ะเฮ้ยพี่บอดอโอเคหรือยัง
อ่า
คุณบอกพี่จือว่ายังไงนะคุณบอกว่าถ้าขอให้พี่วูดดี้แบบครับ
ฮะคือถ้าบอกว่ารสชาติถ้าพี่วูดดี้บอกไม่ผ่านคือไม่ต้องทำ
เออ
คือถ้ารสชาติบอกพี่วูดดี้บอกดอไม่ได้เนี่ยแดกไม่ได้เนี่ยคือไม่ต้องทำ
เออเออ เออเออ
คือบอกว่าต้องทำไม่ได้อาดีต้องทำไม่ได้จน จนค้นพบอยู่รสหนึ่ง
อ่า
ที่เฮียชอบจับจับ trick กันละ
เออ
คือผมรู้ว่าเฮียชอบกินชาเขียวสตาร์บัค
เออ
ผมบอกเฮ้ยอาดีคุณทำรสชาเขียวเลย <laughs> ปุ๊บ
เออเออ
เอาส่งชาเขียวให้วันนั้นบอก
เออ
โทรกลับมาเฮ้ยท็อป แอนเลขากลับมาบอกว่าเฮ้ยพี่วูดดี้ชอบมากรสชาตินี้บอกโอ้โหดีใจน้ำตาจะไหล
เออ คือเราเรากินวานิลาก่อนนะเนี่ยเราเบื่อไง
อืม อ๋อ
สตรอเบอรี่เราก็เบื่อเราบอกเฮ้ยท็อปเราชอบกินชาเขียวอะซาบักแต่เรากินไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะมันอ้วน
อ่า
คือคือมันกินไม่ได้มันอ้วนแต่เราชอบรสชาติมากทำยังไงดีว่าที่จะกินอ่ะแต่มันเป็นเวย์
อืม
นี่ก็ไปวิจัยมา เป๊ะมาก
รู้ว่ากว่า
นี่นี่ให้ดูอยู่นี่อยู่นี่
รู้ไหมกว่าว่าผมจะ develop ให้มันรสชาติเป็นแบบที่พี่ต้องการได้ผมเดินเข้าร้านที่บอกร้านกาแฟสตาร์บัคที่บอกเนี่ย
อ่า อ่า
ทุกประเทศผมไปกินหมดเลย
อ่าเหรอ
สตาร์บัคชาเขียวอะไรพวกเนี้ยที่มันมีแต่ละประเทศเนี่ยผมศึกษากินมาหมดเลยกินจนนี่แบบ
อ่า อ่า อ่า
<laughs> กินจนแบบจะไม่ไหวแล้วนะ
อันนั้นมันอันนั้นกินแล้วมันก็บวมไงใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเวย์โปรตีนรสมัทฉะ green tea นี่คือนวัตกรรมอย่างแรกสองคือรสยอดนิยมเนาะ
อืม
ทำไมถึงเลือกช็อกโกแลต
ทำไมถึงเลือกช็อกโกแลตเพราะชอบ
เออ
ส่วนตัวผมชอบกินช็อกโกแลต
อืม
ส่วนตัวผมชอบคือผมเป็นคน crazy ช็อกโกแลตเวลาผมไปประเทศไหน ไปยุโรปเงี้ยผมก็จะไปหาช็อกโกแลต
อืม
เข้าห้างเข้าอะไรที่แบบมีขายช็อกโกแลตแบบอร่อยๆผมก็จะไปเดินหาซื้อกินคือผมมาแบบเป็นแบบช็อกโกแลต
อืมอืม เออ
lover อ่ะ
อืม
คือถ้าถ้ามีเวย์ถ้ามันตอบโจทย์ตัวผมตัวผมด้วยมันก็ต้องมีรสช็อกโกแลตอะพี่ใช่พี่พี่ดี้อาจจะชอบชาเขียว
อืม อืม
แต่ว่าผมจะบอกว่าชาเขียวเนี่ย trick สำคัญของมันเนี่ยที่ทำให้รสชาติมันดี
คือ
เพราะว่ามันเป็นชาเขียวแท้ผงมัทฉะแท้
อืม
นำเข้าจากเกียวโต
ที่เราทำนี่ทำมาจาก
ใช่ที่ที่เดียวที่เดียวกับที่กาแฟร้านดังใช้อ่ะ
เกียวโต อ่า
อ่า
อ่า เฮ้ยพี่เพิ่งรู้วันนี้คุณไม่บอก
ใช่ผมไม่ได้บอกพี่นะ
พี่จือไม่เห็นบอกผมเลยอ่ะ ทีมไม่ได้บอกวูดดี้เลยว่านำมาจากเกียวโตเหรอ เออผงชาเขียวจะบอกว่าส่วนผสมวูดดี้รู้อย่างเดียวว่า import มาหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
นำเข้ามาหมดเราเรา local เอาใช้ไม่ได้เหรอหรือว่ายังไง
local เราก็มีบ้างแต่ไม่ใช่ตัว
อืม
ingredient หลัก
อืม
ingredient หลักพวกผงชาเขียวเนี่ยพวกเวย์เนี่ยนำเข้าหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
เวย์เนี่ยนำเข้าจากอเมริกาอย่างผงชาเขียวก็บอกนำเข้าจากเกียวโตเป็นแหล่งที่แบบว่ามัทฉะดีที่สุดในญี่ปุ่นครับ
ครับ เออ ว้าว
ใช่อย่างช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็นำเข้ามาจากยุโรป
รส เออ
ผงช็อกโกแลตนำเข้ามาจากยุโรป
เออ
แต่ทั้งหมดเนี้ยไม่มีน้ำตาลนะ
อืม
คือใส่แต่ ingredient ที่ดีไม่ไม่ใช้น้ำตาล
อ่ะฟังนะครับทุกคนตอนนี้เราเปิดตัว MyWhey และขอบอกว่ารสชาติที่ว่าเนี่ยเราเอามาจากความชอบของพวกเรากันเองผมชอบรสมัทฉะ green tea เขาก็จัดมาให้ นี่ชอบช็อกโกแลต กลายเป็นว่า MyWhey ซึ่งคงจะมีหลายรสในอนาคต เราจะเปิดด้วยรสชาเขียว แล้วก็รสของช็อกโกแลต ตอนนี้ขอให้ขึ้น add ไลน์เพราะว่าระหว่างคนที่ดู Live อยู่เนี่ยรู้สึกว่าอยากสั่งอยากออเดอร์ขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ อ่ะ at MyWhey ต้องมี at ด้านหน้าด้วยนะครับ
พี่พี่วูดดี้รู้ป่ะไอมีเรื่องตลกก็คือว่าระหว่างที่ develop สินค้าผมเถ้าแก่น้อยเวลาออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องมีตัว develop คือเหมือนตัวทดลองจาก อาร์ ดี
เออ
คือไอเวเนี่ยเป็นตัวทดลองที่แม่งจะเรียกว่าขายดีที่สุดเลยนะเพราะใครๆก็อยากได้ตัวทดลอง
อ่า อ่า
ขนาดผมยังแบบเฮ้ย อาร์ ดีโทรไปหา อาร์ ดี บอกเฮ้ยขอขอทดลองหน่อยได้ไหมขอทดลองหน่อยได้ไหมจริงๆไม่ใช่ทดลองหรอกกูจะแดก
เออเออเออ เออกูจะแดก ไม่แล้วก็แดกแดกเยอะมากด้วย
กูจะกินกูจะกิน
คืออย่างนี้ผมกับเขาเนี่ยกินกันมาเป็นเดือนแล้วจะถามทีมงานข้างหลังใช่ไหมเรากินมาเป็นเดือนแล้วก็ชงกันไปชงกันมา เอาละพร้อมหรือยังที่เราจะบอกคุณว่านวัตกรรมของเราเนี่ยมันเจ๋งยังไงนะครับ คุณจะไม่เคยเจอ โปรตีน drink นะที่เจ๋งแบบนี้แบบนี้ไม่ได้มาของพี่ของคุณเป็นช็อกโกแลต
อืมอยากกินชาเขียว
ดื่มแบบเดียวกันได้นะอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะฮะเราจะมีการเราจะมีการ Live ชงให้ดูกันเป็นครั้งแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกว่ามีรส ช็อกโกแลตนะแล้วก็มัทฉะ green tea นวัตกรรมของเราที่ว่าเนี่ยนะเวลาเราชงเนี่ย ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลซึ่งเราจะเปิดเผยเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้าคุณภาพของโปรตีนมันดีเนี่ยนะ
อืม
คุณไม่จำเป็นใช้ shaker หรือตัว shake
อ่า
แต่เรามีให้ นะแต่ความเจ๋งคือเราคุยกับทางทีม
อ่า
research พี่จือและทีมเถ้าแก่น้อยว่า ถ้าจะเจ๋งจริงเนี่ยยังไม่มีโปรตีนทำได้คือ แค่ใช้ช้อนคน
อืม
น้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นแล้วมันละลายทันที เดี๋ยวเราจะทำให้ดูให้กล้องมาใกล้ๆนะครับ เอารสไหน
เอาผมช็อกโกแลตแต่พี่วูดดี้ชาเขียวก็ได้
ช็อกโกแลตนะ อ่ะ
อ่า
พี่ชาเขียวคุณช็อกโกแลต
อ่า อ่า
นะครับปึ๊บกล้องเห็นใช่ไหมฮะนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะครับ ปั๊บ อ่ะ นี่คือ ชาเขียวจาก
เกียวโต
เกียวโต
ล้วนๆ
กลิ่นเนี่ยโคตรหอมนะครับบอก ความสุขของเราก็คือเราเคยคุยกันว่า เราอยากมีนวัตกรรมเป็นโปรตีน drink ของเราเองที่มันอร่อยจริงๆ แล้ววันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
คือผม ผมบอกผมบอก อาร์ ดี ผมชื่อจอยบอกว่าผมต้องการเหมือนเวลาชงกาแฟเวลาเราชงกาแฟเราจะมีความสุขเพราะอะไรพี่ระหว่างชงมันมีกลิ่นหอมออกมา
อ่า ครับ อ่า
อันเนี้ยผมต้องการให้ได้ feeling อย่างนั้นเลยผมบอกเวลาชงก็คือต้องมีกลิ่นหอมมาด้วย
ไอ้นี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยบอกเราเลยนะ แต่มาบอกเราใน Live วันนี้มีหลายอย่างที่คุณไม่พูดนะ และมีหลายอย่างที่พี่บอกกับทางทางพี่จือแล้วพี่ก็ไม่บอกคุณเหมือนกันเออแล้ววันนี้มันก็ออกมาเป็น
ใช่
เราเป็นคนบ้า packaging ต้องเป็นแบบนี้ เวลาฉีกต้องเป็นอย่างนี้กลิ่นต้องเป็นอย่างนี้ จิตนิดๆด้วยความที่ว่าเราดื่มกันมาตลอดชีวิต เราก็อยากได้ของดีนะครับอ่ะของคุณมันช็อกโกแลตเดี๋ยวเรามาโชว์ให้ทุกคนดูเลยนะครับ เมื่อเราเทน้ำใส่อ่ะนี่ของเขา
อ่า อ่าพี่
น้ำเย็นก็ได้ปั่นก็ได้นะครับ
อันนี้ตรงมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
นะ สองร้อยเราก็พอนะครับกำลังดี
ครับ
ใส่เข้าไป
ให้ดูนะครับ นี่ ช้อนคุณ ปกติถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะต้อง ทำได้นะแต่เราจะ นี่ คนให้ดู เหมือนกับเวลาเราชงพวกกาแฟพวกช็อกโกแลตเครื่องดื่มอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
มันจะต้องง่ายชีวิตทำไมมันจะต้องยากนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายคุณสมบัติของโปรตีน drink นะครับ MyWhey ทุกคนฟังนะว่ามันลดน้ำหนักยังไงได้บ้าง
เขาบอกว่าไอ้เวที่ดีเนี่ยคือเวที่มันชงแล้วละลายเร็ว
ถูกต้อง นี่
ไม่อ่าน research มา
ไม่ไม่ถึงไหนเลยครับตอนนี้
กินได้แล้วนะฮะ
ให้กล้องเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับ
ตอนนี้กินได้แล้วนะครับ
กล้องเข้ามาใกล้ๆเลยฮะ สามารถมา
close up ได้
close up ได้ไหมครับดุก ถึงนะเห็นนะเห็นอยู่ใช่ไหมฮะ แคบอยู่นะครับนี่
ได้แล้วครับ
ทุกคนครับนวัตกรรมของเราก็คือ MyWhey แค่ใช้ช้อนคนก็ละลายเรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นไหมนี่ นี่ ภูมิใจมากภูมิใจมากเป็นครั้งแรกของของโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ใช้ช้อนคนเนี่ยมันไม่ละลายมันตกเป็นก้อน
อืม
แปลว่าอะไรคุณภาพของโปรตีนหรือว่าส่วนผสมมันยังไม่โอเคนะครับโปรตีนสูงนะฮะยี่สิบเก้ากรัมขออนุญาตบอกข้อมูลนิดนึงแคลเซียมสูงจากสาหร่ายสีแดงครับพี่น้องชาวไทย
จริงๆผมอยากจะพูดถึงสาหร่ายสีแดงหน่อย
ครับ
จริงๆสาหร่ายสีแดงเนี่ยผมผมรู้จักมาได้พักหนึ่งแล้ว
เออ
สาหร่ายที่แบบเขาเรียกว่ามันเป็นสาหร่ายคุณภาพสูงมาก
อืม
มันเป็นสาหร่ายที่มันเกิดขึ้นยากมากนะเพราะมันเกิดที่ไอซ์แลนด์
อืม ครับ
ไม่ได้เกิดที่ไอซ์แลนด์แล้วอย่างเดียวคือกว่าจะเกิดได้เนี่ยคือน้ำเย็นกับน้ำร้อนมันต้องมาบรรจบกัน
อืม
ไอสาหร่ายพันธุ์นี้มันถึงจะอยู่ได้
ที่ประเทศไอซ์แลนด์มันจะมีจุดที่น้ำเย็นน้ำร้อนมาเจอกันแล้ว
ถูก
คุณใช้สาหร่ายนี้กับอาหารของคุณป่ะเถ้าแก่น้อย
ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ากิโลนึงเนี่ยเกือบแสนนะครับ แล้วผมจะเอาผมไม่สามารถเอาสาหร่ายนี้มาทอดเป็นใส่ขนมแบบใส่ได้ไง
อ่า อ่า เออ
ผมคิดอยู่ในใจแล้วผมอยากว่าผมอยากเอาสาหร่ายตัวนี้มาเผยแพร่ให้กับคนไทยรู้จักแต่ว่าด้วยราคาเนี่ยมันเผยแพร่ไม่ได้เพราะมันสูงมากจน มาได้ ทำ product ตัวนี้กับพี่วูดดี้ก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเวย์เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ว่ากินแล้วแค่เออน้ำหนักลดหรือกินแล้วไขมันไม่มี
อืม อืม
สร้างกล้ามเนื้ออย่างเดียวจริงๆแล้วกินแล้วเพื่อกระดูกให้มันดีก็ได้สร้าง
อืม
สร้างกล้ามเนื้อสร้างกระดูกให้แข็งแรงด้วยก็ได้เพราะว่าก็มีคนกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่อยากกินแล้วทำให้มีแคลเซียมสูง
อืม
มีกระดูกแข็งแรงถูกไหมครับผมก็เลยตัดสินใจเอาสาหร่ายตัวนี้เพราะมันไฮแคลเซียมมาก
เรา แคลเซียมสูงวิตามินสูงแล้วเรามีกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนสิบเก้าชนิด
ๆใช่
เป็นอาหารของอะไรครับ กรดอะมิโน กรดอะมิโนนี่สำคัญมากนะครับเพราะมันเป็นอาหารของร่างกายที่ต้องการจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อในร่างกายเนี่ยต้องมีกรดอะมิโนแล้วพอคุณเพิ่มกล้ามเนื้อคนมักจะเข้าใจผิดวันนี้วู้ดดี้กับท็อปจะประกาศ ไอ้ที่บอกว่าดื่มโปรตีนแล้วอ้วนเนี่ย คุณอ่านผิดสื่อนะครับไอ้ที่บอกว่าดื่มแล้วพองเนี่ยนะฮะคุณเข้าใจผิดนะครับโปรตีน drink มีไว้ทำอะไรบ้าง เครื่องดื่มเวย์โปรตีนเนี่ยเมื่อคุณดื่มปุ๊บแล้วเนี่ยไม่มีไขมันไม่มี fat ของเราไม่มีน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นเมื่อคุณดื่มปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะเวลาออกกำลังกายเสร็จปุ๊บอ่ะเล่นยิมเสร็จหรือว่าไปวิ่งมาเนี่ย
ต้องกิน
ดื่ม ตบเลย เพื่อจะเพิ่มกล้ามพอคุณเพิ่มกล้ามปุ๊บอะไรหายไป fat หรือไขมัน
แล้วที่สำคัญเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยบางทีเราเจ็บไง
ครับ
เราปวดเนี่ยหรอปวดกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อแบบว่ามีการ
อืม
มีมีส่วนสึกหรอพอกินอันนี้เข้าไปวันรุ่งขึ้นผมตื่นมาหายปวด
อ่า
อ่า
มันซ่อมแซมไง
มันซ่อมแซมใช่ไหมใช่
แล้วสิ่งที่คนไม่เคยรู้ก็คือว่าเครื่องดื่มโปรตีนคือตัวที่จะช่วยทำให้น้ำหนักลด
อืม
ทำให้ fat burn เพราะอะไร มันเป็นเมื่อคุณเพิ่มกล้ามปุ๊บร่างกายของคุณเนี่ยก็จะขจัดไขมันออกไป ดังนั้นไม่ต้องอดอาหารนะฮะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารครบทุกหมู่ และอย่างที่วูดดี้ทำในช่วง Six Day Challenge อยากให้ให้เห็นนิดนึง ช่วงสงกรานต์เดี๋ยว play ภาพหน่อยวูดดี้ต้องการท้าให้ทุกคนเห็นเลยว่า เฮ้ย มันทำได้จริง มันลดไขมันได้ พี่อะเข้ายิมน้อยมาก
อืม
และพี่มีงาน เอส ทู โอ อ่ะ
อ่า
นอนตีสองตื่นตีห้าเวลาก็ไม่มี แล้วพอหิวอะครับก็ชงกิน
ทำไง
MyWhey
เหมือนผมเลย
เดี๋ยวให้ดูภาพหน่อยว่าเวลาเราว่างเราเราตบ MyWhey คือหนึ่งสามารถกินทดแทนอาหารได้ บางมื้อสองหิวปุ๊บ
หิวปุ๊บ
ตบทันที
แล้วนอนหลับ
ถูกต้อง
สำคัญคือนอนหลับ
นะครับแล้วก็มีแน่นอนช่วงนี้คนอยากจะได้ไฟเบอร์ไงทางทีมเถ้าแก่น้อยก็อัดใส่ไฟเบอร์เต็มพิกัดมากเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อืม อืมใช่ เพราะว่าผมเป็นคนขับถ่ายไม่ค่อยดี
ครับ
ผมก็จะต้องบอกปัญหาผมกับทีมงานว่าเนี่ยผมคิดว่าคนขับถ่ายไม่ดีมีเยอะ
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิง
อืม
เพราะผู้หญิงนั้นขาดโปรตีนไงแล้วก็ไม่ค่อยกินไฟเบอร์
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำสินค้าที่มันครบครบ loop ได้คือมีวิตามินมีแร่ธาตุแล้วมีโปรตีนแน่นอนมีเยอะอยู่แล้วแล้วสามารถมีไฟเบอร์ได้เนี่ยช่วยขับ
อืม
เพราะขับถ่ายดีมันก็ทำให้ระบบข้างในดีเผาผลาญก็ดีอะไรก็ดีตามไปด้วย
คำถามที่คนสงสัยก็คือว่าดื่มได้ตอนไหนบ้าง โปรตีน drink เวย์โปรตีนของเรา MyWhey เนี่ยดื่มได้ตลอดทั้งวัน เอางี้ดีกว่า ถ้าคุณต้องการคุมน้ำหนัก หรือว่าต้องการลดน้ำหนักเนี่ยหรือต้องการใช้ชีวิตแบบหุ่นเป๊ะเนี่ย ซึ่งวู้ดดี้กับท็อปอยากสนับสนุนนะฮะ ระหว่างมื้อเนี่ยแทนที่คุณจะกินพวกขนมปัง
อืม อ่า
แทนที่คุณจะกินชิป คุณก็ดื่ม MyWhey พอดื่มปุ๊บ อิ่มทันที
ใช่คือช่วงที่ผมลดน้ำหนักใหม่ๆอ่ะผมมีความอยากของหวานไง
อืม
เพราะมันเป็นอะไรที่คุ้นเคยคนไทยปุ๊บกินข้าวปุ๊บต้องกินของหวาน
เออ
แต่พอเนี่ยพอได้มาทำกับพี่วูดดี้เนี่ยของหวานมันต้องตัด
เออ
กลายเป็นว่าพอผมมากินเวย์เนี่ยมันช่วยได้
เออ
เฮ้ยมันช่วยทำให้ผมหายอยากได้
เออ
อย่างน้อยก็แบบ เอาวะอย่างน้อยก็แบบว่าช่วงนึงอ่ะอ่า
เออ คือคือง่ายมากเลยก็คุณก็แค่ฉีกซองผสมน้ำแล้วคุณก็ดื่มแล้วรู้สึกอิ่มไปหลายชั่วโมง
อืม
สองช่วงออกกำลังกายพอออกกำลังกายเสร็จก็ดื่มนะฮะกล้ามเนื้อจะได้มีการเสริมสร้างนะครับ คนถามเรื่องราคาเยอะมาก เรามาประกาศกันดีกว่า เราต้องการให้ราคาเนี่ยย่อมเยาเข้าถึงได้ง่ายนะฮะแต่คุณภาพ ดีโคตร
แน่นอน
ชาเขียวก็ import มาจากเกียวโตนะครับ ส่วนผงของช็อกโกแลตเนี่ยก็ import มาจากยุโรปนะครับ
ยุโรยุโรป
มีสาหร่ายด้วยนะฮะสาหร่ายสีแดง
สลัดสีแดงจากไอร์แลนด์
มีไฟเบอร์สูงทำให้คุณแบบว่าขี้คล่องโทษทีถ่ายคล่อง
ขอขอใบ ขอขอใบสรรพคุณหน่อยครับ
แล้วก็ มีไหมฮะ
สรรพคุณของสาหร่ายหน่อยอ่ยู่ไหนเอ่ย
ใบอยู สรรพคุณสาหร่ายนี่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 มาเลย
เอาวางอยู่โต๊ะวางอยู่
อ่ะอธิบายเลยครับ
เนี่ยฮะอันนี้ก็คือสรรพคุณจริงๆแล้วสาหร่ายชนิดนี้มันชื่อว่าแอความินนะฮะ
ครับ
กล้องซูมมาเลยนะฮะ
ครับ
คือคือสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับมันเลยคือมันเป็นสาหร่ายที่มีแคลเซียมสูงมาก อันดับแรกเลยสูงมากและดูดที่สำคัญเนี่ยฮะดูดซึมง่ายมากๆนะครับ เพราะด้วยโครงสร้างของเซลล์ที่มันเหมือนรังผึ้งเนี่ยของสาหร่ายตัวนี้มันทำให้กินเข้าไปปุ๊บเนี่ยสามารถดูดซึมได้ง่ายมากอีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของแร่ธาตุที่มีมากกว่าเจ็ดสิบสองชนิด คือเอาง่ายๆว่ากินอันเนี้ยสาหร่ายเนี้ยเข้าไปเนี่ยคือในเวเนี่ยก็มีเสริมแร่ธาตุอยู่นะครับแต่บางบางแร่ธาตุเนี่ยมันหาไม่ได้มันไม่สามารถหาได้จากการ จากการสังเคราะห์มันต้องเป็นแร่ธาตุธรรมชาติเท่านั้นก็คือสาหร่ายตัวนี้มีแร่ธาตุครบมากเจ็ดสิบสองชนิดครับที่สำคัญหายากและราคาแพงมาก
ครับ ใครที่อยากจะได้ชิมฟรีนะครับ แค่พิมพ์คำว่านะครับแฮชแท็ก MyWhey นะครับ กดไลค์กดแชร์ต้องแชร์ด้วย Live นี้นะครับ และเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดี และเราจะส่งให้คุณถึงบ้านได้ลองชิม ทั้งรสช็อกโกแลต แล้วก็รสชาเขียว แต่ใครที่สนใจอยากจะซื้อเรา คุณไม่ต้องรอนะฮะ ไม่ต้องไปหาตามร้าน เราสามารถที่จะให้คุณออเดอร์ได้เลย ราคาเปิดเผยเลยดีกว่าเป็นครั้งแรกใน Live นี้นะครับ แบบกล่องนี่ แบบกล่องนี่ จะมีทั้งหมด สิบ ซองด้วยกันนะครับ
นี่นี่กล่องฮะ
นี่
นี่
มีรสช็อกโกแลต แล้วก็มีรสชาเขียว ราคานะครับ เก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะครับ คนคนคิดว่า สามสี่ พันไงนะราคา
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบ ทำไมไม่ตีพันหนึ่งเลยวะ
ฮะ
ห้าบาทหนึ่งทำไม
มันเป็นโง่เฮงมันเป็นฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเลขดีเลขดี
โอ เคโอเค อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่เจอน่าจะพันหนึ่งนะเออเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อมานะครับ ขวดใหญ่ ไอ้ขวดใหญ่เนี่ยกินได้เกือบเดือนนะครับ บางคนที่เขาเล่นกล้ามเขาเขาชอบแบบนี้ไง เราทำ research
อ่า
แล้วพวกที่ฟิตหุ่นเนี่ยบอกว่าอยากจะได้แบบเป็นเป็นเป็นกระปุกใหญ่
ใช่
แต่ว่าขอบอกว่า MyWhey เนี่ยเหมาะกับคนทุกกลุ่มนะครับทั้งผู้หญิง
อืม
ทั้งผู้ชาย ทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่ เอางี้ดีกว่า เราอยากจะมีเครื่องดื่มที่ universal แล้ววันนี้เราค้นพบแล้วว่าไอ้เครื่องดื่มนวัตกรรมของเราเนี่ยที่ชงง่ายละลายในน้ำได้เร็วมากโดยเฉพาะน้ำเย็น แล้วก็มีรสชาติที่โคตรอร่อยอย่างมัทฉะ green tea และช็อกโกแลตเนี่ย MyWhey เนี่ยแบบกระปุกเนี่ยก็มีให้ด้วยนะครับ ขวดใหญ่นะครับ กินได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ พวกที่ปรบมือดีใจเพราะว่าจะได้ชิมฟรีนะ <laughs> พนักงาน Woody World กับเถ้าแก่น้อยพนักงานพวกเราจะได้ชิมฟรีไหม
ได้ฮะ
ได้ชิมแค่ ครั้งเดียว
จริงๆจริงๆมันชิมไปเยอะแล้ว จริงๆชิมไปแบบ
อ่า
เยอะมากๆแล้ว
สั่งซื้อได้ทาง
บางคนเอากลับบ้านไปด้วย
สั่งซื้อได้ทางไลน์ง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นคนชอบไลน์แหละ add add ไลน์ add MyWhey คือชื่อแบรนด์เรานะครับ M Y W H E Y ต้องมี at ด้านหน้าด้วย
อ่า
ต๊อปอธิบายที่มันทำยังไงนะ เข้าไปที่เข้าไปที่ไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเข้าไปที่ไลน์แล้วก็กด
แล้วก็
add เข้าไปเลย
อ่า
ครับ
คนสั่งซื้อทางบ้านเนี่ยน่าจะเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าดูอยู่แล้วอยากให้ไม่ไม่เข้าใจให้ลูกหลานหรือให้เพื่อนๆสั่งให้ก็ได้ at นะครับ at MyWhey นะครับ และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ แล้วเปิดหน้า Facebook เราแล้วนะครับวันนี้ MyWhey Global MyWhey Global เนี่ยขอย้ำอีกครั้ง ใครที่เพิ่งเปิดมาดู Live วันนี้ WOODY กับท็อปภูมิใจนำเสนอนะครับ นวัตกรรมเครื่องดื่มที่เราคิดค้นกันมาเป็นปีนั่นก็คือเครื่องดื่มเวย์โปรตีนที่ดื่มแล้วเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ไม่ได้ทำให้ร่างกายพองนะฮะ แต่เสริมสร้างกล้ามเนื้อเพื่อจะทำให้ไขมันหรือ fat ของคุณนั้น loss หรือว่า
ลด
burn หายไปอย่างรวดเร็ว
ลดลงอืม
อย่างที่เห็นในช่วง six day ที่ผ่านมาท็อปเองก็เราขอท้าเลยดีกว่า
อืม
ดื่ม MyWhey
โอ้ต้องตัดโฆษณาแล้วตอนนี้
อะไรนะ
ต้องตัดโฆษณาแล้ว
ไม่ตัดโฆษณาฝากคนเราจะท้ากลาง Live
อืม
ท็อปดื่ม MyWhey ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารครบทุกหมู่นะครับท็อปจะต้องมี six pack ให้พี่น้องชาวไทยได้เห็น
อืม
ภายในช่วงกลางค่อนปลายปีนี้
อืม
ว่าง่ายๆกันยายน เดี๋ยวเพิ่งบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งบอกเขารับคำท้าหรือเปล่าแน่
ก็
คุณจะมี six pack พร้อมกับ MyWhey ของเราให้พี่น้องชาวไทยเผื่อใครดูอยู่เนี่ยจะได้ทำตามไปด้วยเลยนะฮะ เพราะเราจะแชร์เทคนิคขั้นตอนให้กับทุกคน คุณจะมีซิกแพคกับ MyWhey ให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นไหมครับ คุณจะตอบว่า
มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องลุยดิ
โอเค นี่
แต่มันมีอยู่แล้วนะมันซ่อนอยู่ข้างใน
วันหนึ่งเนี่ยวันนี้นี่ดูนี่ดูนี่กันดูนี่กันให้ดูนี่กันวันหนึ่งเนี่ยเราจะถกเสื้อขึ้นมาแล้วมันจะเป็นก้อนมันจะเป็นลอนๆนะ
มันมี มันมีอยู่แล้วไง แต่ตอนนี้มันมีอยู่แล้วมันซ่อนอยู่ข้างใน
ก็ถึงบอกไงว่าเราก็แค่ burn กันมากขึ้น แล้วเวลาเอาง่ายๆเวลาหิวปุ๊บก็แค่ตบนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนเข้าไป at Line MyWhey สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับวันนี้คนมีคำถามเยอะมากช่วงนี้ใช่ไหมฮะที่ส่งกันเข้ามาในใน Live นะครับวันนี้มีอะไรบ้างครับแอมคนสนใจสงสัยเรื่องอะไรครับ
แบบกระปุกทานได้นานแค่ไหน
ครับแบบกระปุกนี่ใช่ไหมครับ
แบบกระปุก
เอาแบบกระปุกนี่ประมาณยี่สิบวันยี่สิบวันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ดื่ม MyWhey แบบไหนบางคนเนี่ยดื่มทดแทนอาหารบางมื้อบางคนลดน้ำหนักไงตอนเย็นปุ๊บตบ
ใช่
MyWhey ปั๊บก็ไม่ต้องกินอาหารเลยแต่ไม่แนะนำคุณควรจะต้องกินอาหารทุกมื้อนะครับ
ใช่
เข้าใจไหมว่าเวลาลดน้ำหนักเนี่ยจริงๆแล้วเวย์เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ว่ามันสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อได้ด้วยแล้วก็ทำให้ลดน้ำหนักได้เพราะว่าเมื่อคุณเพิ่มกล้ามเนื้อกับการเพิ่มโปรตีนอ่ะเขาบอกนิดนึงประเทศไทยของเราเนี่ยขาดโปรตีนอย่างมหาศาลกะเพราไก่ที่เรากินข้าวผัดทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นแป้งซะส่วนใหญ่
กะเพราไก่นี่จานหนึ่งนี่มีกี่โปรตีนกี่กรัมพี่
กี่กรัมครับพี่จือประมาณ เท่าไหร่ครับ
สิบหกกรัม
สิบหกกรัมแต่คนไทยต้องการโปรตีนจริงๆมนุษย์เราเนี่ยกี่กรัมต่อวัน
อย่างเงี้ยตอนนี้ผมต้องฟิตไงผมน้ำหนักผมน้ำหนักหกสิบ
ถูกต้อง ครับ
ผมก็ต้องกินโปรตีนประมาณร้อยยี่สิบกรัม
ใช่แต่
แปลว่าแปลว่าผมต้องกินกะเพราไก่ประมาณเจ็ดจานอะดิ
ก็แปลว่ามันกินไม่ไหวไงนะถึงบอกว่าถ้าคุณอยากจะหุ่นใหญ่หุ่นดีเนี่ยหุ่นใหญ่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะหมายถึงว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันมันมีเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่ว่าคุณจะได้เผาผลาญไขมันเนี่ยคุณต้องดื่มโปรตีนนั้น
อ๋อ
ช่วงที่ผ่านมาคนจะงงว่าดื่มโปรตีนไปทำไมดื่มเพื่ออะไรหนึ่งคือถ้าเด็กไทยอ่ะดื่มตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วโปรตีนไม่ขาดเนี่ยวันนี้เราไปบอลโลกได้จริงๆนะ
อืม
บอลโลกนี่ขอบอกไม่เกี่ยวกับส่วนสูงนะฮะ
อืม
บอลโลกเกี่ยวกับว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อแม่เราไม่โดบให้เราดื่มโปรตีนอ่ะดื่มนมดื่มนมแต่โปรตีนจริงๆเนี่ยไม่กินไก่เนื้อหมูเราไม่ทานวันนี้
อืม
โปรตีน drink สามารถตอบโจทย์ให้ได้แล้วดังนั้นเด็กก็ดื่มได้ผู้ใหญ่ก็ดื่มได้คนอายุมากก็ดื่มได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคนต้องการที่จะดื่มบ่อยๆเนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็จะใช้ได้ประมาณยี่สิบวัน
อืม อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดื่มวันละมื้อเช่นระหว่างมื้อ
อาจจะสามสิบวัน
ถูกต้องก็เป็นหนึ่งเดือนนะครับ
อืม อย่างผมกินอันเนี้ยสามสิบวัน
คนถามว่าถ้ามีโรคประจำตัวกินได้ไหม นะครับ
ก็ต้องถามว่าโรคแบบไหน
อ่าถูก
อ่า
<laughs> ระบุมาได้ไหมครับว่าเป็นโรคแบบไหน
ถ้าเป็นโรคกินชอบถ้าเป็นโรคชอบกินของอร่อยชอบกินของหวานเนี้ยกินได้ครับ อันเนี้ยอันนี้เลยอันนี้ใช่
คือเอาจริงๆนะเราอยากจะบอกว่า ความเจ๋งของ MyWhey คือมันเป็นเวย์โปรตีนที่รสชาติโคตรอร่อยอย่างนี้ดีกว่า พวกเพื่อนๆทุกคนเวลาเราบอกว่าทำเวย์เขาอีเหม็นว่ะกูกินไม่ได้แล้วบอกว่าเฮ้ยมึง
อืมเออเออ
ที่ทำกับท็อปเนี่ยเราใช้เวลาเป็นปีแล้วบอกว่าไอ้เจ้าคนนี้นี่นะถ้าไม่อร่อยไม่ทำ
อืม
ทีมทีมทีมเถ้าแก่น้อยเขาบอกเลยว่าเป็นทีมซึ่ง เก่งจริงๆแล้วก็แล้วเขาพังมากันมากคือหุ่นพังกันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาชอบกินของอร่อยคือชิมกันตลอด แผนกของเขาที่ต้องชิมตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดดูแผนกที่ลิ้นอ่ะปากเนี่ยต้องกินของอร่อยแล้วมาทำเวเนี่ยมันต้องอร่อยมาก
ที่เถ้าแก่น้อยนี่ถ้าใครทำอาหารไม่เป็นแล้วไม่รับนะ
จริงหรือเปล่า
ถ้าอ้วนถ้าไม่อ้วนนี่เราไม่รับ
นี่คือนโยบายของบริษัทเลย
ต้องอ้วน ไม่ไม่อันนี้เราอ้วนไม่เกี่ยวอ้วนแต่ต้องทำอาหารเป็นถ้าทำอาหารเป็นพิจารณาเป็นพิเศษ
อ่า นะครับ นะครับแต่ว่าต้องมีความสามารถเรื่องของรสชาติ
อ่า อ่ะตบมือหน่อย
อ่า ดีใจไหมว่าคลอดสักทีแล้ว MyWhey รอกันมานานแสนนาน
เชียร์เชียร์กันเองเชียร์กันเอง
อ่ะ งั้น สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ ไลน์ at MyWhey นะครับเข้าไปดู Facebook เพิ่มเติมที่ MyWhey Global และไม่ต้องห่วง อีกไม่นานมี six pack ของท็อปให้คุณได้ดูกัน แล้วไม่ใช่แค่ท็อปเดี๋ยวอีกไม่นานจะเปิดตัว partner อีกหลายคนด้วยกัน ก็ป่าวประกาศให้ทุกคนได้ทราบผ่านทาง Live แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยควรจะต้องดื่มโปรตีนให้เยอะๆนะครับ
อืม
และขอให้คุณมาลองชิมดูบอกเลยว่าชิมปุ๊บติดใจทันที เพื่อนๆพี่อ่ะที่ชิมอ่ะพี่มงพี่แม่อย่างเงี้ย
อืม เป็นไงครับ
โทรบอกเลยบอกว่าเอามาส่งอีกหน่อยเพราะว่าอร่อยมากขอขอขอบคุณนะครับทีมงานทีมงานเถ้าแก่น้อยด้วยพวกคุณตั้งใจ นะ นี่เลยที่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ยดุกจับหน่อย นี่ นี่เขาเขาคิดค้นรสรสช็อกโกแลตที่อร่อยข้นมาก
อืม
แล้วก็ชาเขียวมัทฉะที่ ผมดื่มที่ไรผมนึกว่าผมอยู่ร้านสตาร์บัคผมบอกเลย เพราะว่าสตาร์บัค green tea เป็นอะไรที่ผมกินเยอะมาก แล้วผมน้ำหนักขึ้น แปดโล แต่ผมชอบรสชาติเขามาก แล้ววันนี้ผมดีใจที่รสชาตินั้น มันมาอยู่ในเครื่องดื่มเวย์ที่มันมีประโยชน์นะครับอ่ะ
เย้
ดื่มให้กับ MyWhey หมด
เย้
หมดแก้วไหมหมดแก้วไหม เออ เออ เออ
อ๋อ
MyWhey
เย้
เอ๊ อิ่มเลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องกินตอนเที่ยงแล้วนะ
อิ่มเลยอ่ะตอนเนี้ย
อืม
เออขอบคุณที่มาดู Live ของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ฝากด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ MyWhey ของวู้ดดี้กับต๊อบครับ
ครับฝาก MyWhey ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ
อืม โอ้โห
อื้อหือ
เออ
น้ำตาลน่าจะเยอะ